สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพมีส่วนประกอบของอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือมี น้ำซาวข้าวนะครับ น้ำซาวข้าวแล้วก็ซีอิ๊วดำแล้วก็มีตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์ ตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์ตัวนี้เดี๋ยวจะ ทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีส่วนผสมของอะไรบ้างนะครับอันนี้มาดูปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพกันก่อนครับวันนี้ อย่างแรกที่เราได้ก็คือ น้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าว แล้วก็ใส่ ส่วนผสมทั้งสามอย่างนี้ลงไปนะครับ ก็คือมี ซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วดำนี่ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปพอประมาณคือประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไปครับ ของที่มีใช้อยู่ในครัวเรือนนะครับซีอิ๊วดำเราก็ ใช้แบบประหยัดประหยัดนะครับ ตัวนี้จะใช้แทนปุ๋ย สูตรสิบหก สิบหกนะครับ สูตรสิบหก สิบหก สิบหก หมักทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันก็สามารถเอามาใช้ได้เลยแล้วผสมน้ำอีกทีหนึ่ง นี่เป็น ตัว หัวเชื้อตัวนี้หัวเชื้อนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะเหมือนกัน กะประมาณเอานะครับอันนี้ผมก็กะประมาณเอานะครับ เดี๋ยวตามสูตรมาประมาณสองช้อนโต๊ะอันนี้ทำเองใส่ลงไปเยอะๆจะได้เยอะๆครับปริมาณการใช้ อุ้ยโอเคเสร็จแล้ว ง่ายง่ายเลยครับเสร็จแล้วแค่นี้ครับแล้วก็ปิดฝาได้เลย ครับปิดฝาแล้วเขย่าให้เข้ากันนะครับให้เข้ากันด้วยดีครับ เขย่านะครับแล้วก็ กดทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดวันก็สามารถเอามาใช้ได้ ใช้ผสมน้ำรดน้ำต้นไม้ใส่ ทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้ครับตัวนี้ทำเป็นหัว แทนตัวหัวเชื้อแทนจุลินทรีย์นะครับใช้แทนปุ๋ยหมักไอ้ทำปุ๋ยหมักได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะสอนวิธีการทำหัวเชื้อน้ำหมักครับผม สวัสดีครับ